เขียนมาเลย นะครับใครเป็น FC แสนงามบ้างครับ ใครเป็น FC แสนงามมีสุวรรณทีมบ้าง ไฟต่อไปชนเท่าไหร่ดี มันชนจริงเที่ยวเดียวนะวันนั้นมันตีอันเดียวนะครับวัน ลูกเพชรน้อยตีมากครับ ใครโอ้โห FC ไอ้แสนงามเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห FC แสนงามเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีนะครับใครเป็น FC แสนงามโอ้โหบานเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามแสนงามนะครับผมสัญญานะครับ ก็ว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดดาวรุ่งตัวต่อไปก็ของพญาเยียน่านนะครับ คนแก่ผมเจอผมวันอาทิตย์บอกแสนงามได้คู่ ทำไมนะตาต้น คนแก่ว่าไงแถวบ้านอ่ะ เห็นกับตาแสนงาม เริ่มเงินเอ็มเลยเหรอผมอยากตีเงิน หมื่นเงินแสนอีกสักเที่ยวผมกลัวมันไม่แข็ง ครับจิมมี่สวัสดีนะครับไล่แข็งอีกสักเที่ยวใช่ แสนงามก้อยหักไปแล้วก็เมื่อวันจันทร์ผมจะออกไปหาติดแม่งเตะนัวปุ๊บ นะครับ เตะนัวปุ๊บก้อยหัก ขึ้นเอ็มเลยครับโอ้ได้ตัวต่อไปดาวรุ่งมีสุวรรณทีมตัวไปนะครับ ก็จะเป็นม้าสีหมอกนะครับของพญาเยน่านะครับ อ๋อลุงขอแบ่งเดิมพันแสนงามบอกลุงเดี๋ยวเก็บไว้ให้ 3,000 นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พ่อไก่ที่ให้พี่แกะไปในกลุ่มติดตามใหม่ครับมี เนี่ยแกะมันอยู่ใน ไลน์เนี่ยแกะพิมพ์ขึ้นมาเด้ สาใจร้ายทำพ่อไปแล้วครับอยากได้ยาดีจริงสั่งได้ทางไหน ทักแชทไว้นะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็1 เดือนนะครับผมก็เก็บลูกเกิดมีสุวรรณนะครับออกนะครับคัดแค่2ตัวพอไก่หนุ่มเนี่ยสมมติว่าขึ้นฝูงมา300 500ตัว เตะตัวไหนเก่งขายหมดแต่ขอเก็บไว้2ตัวนะครับเก็บไว้2ตัวเนี่ยเก็บไว้ให้พี่น้องที่ เป็น FC มีสุวรรณนะครับเป็นคนรักมีสุวรรณนะครับ คอยเชียร์นะครับเดือนนี้นะครับผมขายนะครับให้พญาเยนานไปตวงนะครับ100,000 บาทนะครับเป็นไก่หนุ่มนะครับชื่อม้าสีหมอก ผมก็เลยไม่ต้องเก็บของผมนะครับอ่ะนะครับเนี่ยมอสมันทักขึ้นมาแล้วเนี่ยไก่หนุ่มนะครับทักไปที่มอสเลยนะครับไก่หนุ่มตัวดีๆเนี่ยมอสมันจะมีคลิปนะครับมอสมันจะมีคลิปนะครับมีรูปนะครับมีน้ำหนัก มีคลิปปีกมีประวัติพ่อแม่ชัดเจนนะครับก็ทักไปที่มอสนะครับเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวผม ไปไหนแล้ววะ มอสทักขึ้นมาใหม่เด้ <coughs> นะครับก็ไก่หนุ่มเนี่ยมีทวนทีมเนี่ยจะเก็บนะครับรอชมสาเงินผ่อนตอนนี้หาคู่อยู่บางปะหัน นะครับผมเนี่ยเดือนหนึ่งจะเก็บ2ตัว นะครับ1เดือนจะเก็บ2ตัวเท่านั้นนะครับเดือนนี้นะครับเดือนนี้เก็บของเดือนที่แล้วเก็บของคันนิ้งไว้ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้สาใจร้ายอยู่โคราชใช่ครับไก่สาวเริ่มต้นตั้งแต่ที่ฟาร์มนะครับ มี 3,000 5,000 6,000 7,000 นะครับหมื่นมีครับตามพ่อแม่เลยนะครับ มีวันออกชนจะร่วมเดิมพันด้วยครับได้ครับท่านนายกไมตรีครับเดี๋ยวผม ดูให้นะพี่นะมีอะไรทักแชทไว้นะครับเดี๋ยวสนุกสนานนะครับคนละ 2,000 3,000 5,000 นะพี่ นะครับ เพราะว่าคนขอเดิมพันนะตีล้านเนี่ยไม่ได้เหลือเลยนะครับ F16 ใกล้ออกยังใกล้แล้วครับเป็นลูกโชกุนนะครับตัวนั้นเป็นลูกโชกุน นะครับสวัสดีครับโอนะครับ1เดือนเนี่ย นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเก็บแค่2ตัว นะครับ1เดือนจะเก็บแค่2ตัวนะครับเดือนนี้เก็บของพญาเยนานไว้1ตัวนะครับชื่อม้าสีหมอกนะครับ พอดี แกซื้อผมไว้100,000นะครับผมก็เลย เลี้ยงให้แกด้วยบอกเดี๋ยวผมจะพา ไปให้ถึงฝันฝันของผมก็คือ พาแกไปชนะเงินล้านนะครับแกเป็นพี่น้องผมที่ดีเป็นลูกค้าที่ดี แรกๆก็เป็นลูกค้าแต่ตอนนี้เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เขาซื้อไก่ดีๆผมก็อ่ะเดี๋ยวผมส่งเขาให้ถึงฝันเหมือนพี่เก่งนะครับจะถึงฝันหรือไม่นะครับผมตั้งใจให้มันถึงที่สุดนะครับวันหนึ่งซื้อไก่ผม100,000นะครับแล้วก็ฝากผมเลี้ยงนะครับผมก็เลี้ยงดูแลเหมือนไก่ผมเองเหมือนลูกผมนะครับผมพัฒนามาผมก็ต้องรักและผมก็ต้องดูแลเหมือนไก่ผมนะครับวันหนึ่ง นะครับมันชนะล้านผมก็จะส่งมอบให้ นะครับแต่วันหนึ่งถ้ามันเกิดแพ้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าในสนามชนจริงนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเดี๋ยวอยากจะทำฝันของทุกๆคนแหละนะครับ อยากจะทำฝันของทุกๆคนแหละนะครับให้เป็นจริงนะครับแต่วาสนา นะครับจะถึงหรือไม่นะครับรอติดตามม้าสีหมอกตัวนี้นะครับม้าสีหมอกนะครับจะเป็นลูกของแสนกลนะครับ70 ล้านนะครับแม่เป็นเทาแสนคมนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านส่วนเสี่ยสองนะครับสอวนิชนะครับนี่เสี่ยสองอยู่ในไลฟ์นะครับเสี่ยสองก็จะเป็นเจ้าของเจ้าแสนงาม นะครับเป็นเจ้าของเจ้าสีนินนะครับเป็นเจ้าของเจ้ามีดบิน นะครับเป็นเจ้าของบางมัดนะบางมัดเนี่ยเป็นไก่ตัวหนึ่งที่ผมนะครับนำไปไล่แข็งนะครับผมไปไล่แข็งชมรมมาเที่ยวหนึ่ง ผมก็เลยไปไล่แข็ง เรืองชัยเงินหมื่น นี่ผมปักหมุดฮะมาแล้วเสี่ยสองน้องผมพูดน้อยนะครับไม่ค่อยพูดเลยเอาไม้แย่ปากยังไม่ค่อยพูดเลย เป็นเด็กดีเกินนะครับ อันไหนวะสองทักขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้คนติดตาม นะครับคือแสนงามเนี่ยแสนงามเนี่ยเป็นของเสี่ยสองนะผมให้เสี่ยสองฟรีเลยนะผมไม่ได้เอาตังค์น้องสักบาทหนึ่งนะครับให้เพราะอยากให้นะครับ และหลายหลายตัวนะครับของสวานิชอันนี้นี่ นี่สองสวานิชปักหมุดไว้ใต้ล่างแอดเพื่อนนะครับแล้วก็ไปขอลิงก์เข้ากลุ่มกันนะครับ เสี่ยสองเนี่ยซื้อแม่ไก่ตัวละ 20,000นะครับแล้วไปขายลูกไก่ตัวละ 2,000 2,500 แม่ไก่หลังบ้านผมชุดไหนเก่งคู่เกิดเก่งเสี่ยสองล่อไปหมด นะครับ เนี่ย สองสวานิชนะครับเพื่อนๆนะครับแอดเฟซไปแล้วก็ไปดูหน้าเฟซเขาอ่ะเขาจะมีลิงก์นะครับกดลิงก์เข้ากลุ่มไปเลยนะครับ อนาคตเพื่อนๆจะต้องไปติดตามเจ้าแสนงามนะครับในกลุ่มสองสสวานิชนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ย แสนงามเนี่ยชนเสร็จก็ต้องไปอยู่กับเสี่ยสองนะครับแล้วก็จะมีบางมัดนะครับใครติดตามบางมัดบ้างนะครับที่ชนเรืองชัยนะครับชนะเรืองชัยตาบอดแต่ก็สู้ยิบตานะครับจนเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับ เนี่ยเสี่ยสองเนี่ยเก็บตัวเมียชามะนาวพ่อไก่ลูกชามะนาวตัวเก่งที่สุดของชามะนาวอยู่กับเสี่ยสอง ตัวเยียนะครับเสี่ยสองซื้อผมให้100,000นะครับแล้วก็ แม่ไก่ชามะนาวแม่ไก่แสนกลแม่ไก่หลายๆตัวนะครับ หลายๆตัวนะครับเป็นเจ้าของเจ้าสีนินตัวซื้อ500,000นะครับเสี่ยสองซื้อผมไป500,000นะครับเนี่ยไปกดติดตามได้เลยผมบอกให้พูดน้อยอย่างนี้นะครับรูปหล่อพูดน้อยนะครับรูปหล่อพูดน้อยนะครับแต่ไก่เก่งเยอะนะครับซุ่มนะครับไปติดตามกันเลยนะครับ ชื่อเจ้าบิ๊กบอสนะครับเป็นลูกชามะนาวนะครับเป็นลูกชามะนาวตัวที่เก่งที่สุด อยู่กับเสี่ยสองสวนิชเนี่ยไปกด add เฟซแล้วก็ขอเข้ากลุ่มกันนะครับชุดชามะนาวแบ่งเท่าไหร่ทักไปที่มอสเลยพี่จิมมี่ครับ ทักไปที่มอสนะครับ มอสมีสุวรรณทีมนะครับทักไปเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์พ่อไก่ตอน 6:30 7 โมงแล้วกัน นะครับ 7 โมงเนี่ยผมจะไลฟ์พ่อไก่นะครับอนาคตผมจะเตะไก่ไลฟ์สด นะครับใครเห็นด้วยและใครชอบบ้างเตะไก่ไลฟ์สดชอบตัวไหนดูแล้วปิดกันเอา นะครับ เตะไก่ไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยนะครับชอบตัวไหนก็ จัดไปเลยนะครับนี่หนึ่งน้องใหม่ นะครับนี่น้องใหม่ของวงการมาแล้วเนี่ยวินฟาร์มเนี่ยวินสอวินชัย นะครับนี่ไปกดติดตามกันอีกหนึ่งเฟซ ซื้อแม่ไก่ในล็อกตัวละ 20,000 ซื้อนู่นซื้อนี่ผมไปเยอะมากเนี่ยที่ผมปักหมุดไว้นะ และใครนะครับอยากได้ลูกแสนกล ลูกสมพงษ์ลูกชามะนาวลูกชามะนาวขึ้นฝูงมาตัวผู้เกือบ30ตัวเมีย30นะครับไปทักที่มอสเลยมอสมีสุวรรณทีมเนี่ยผมปักหมุดไว้ใต้ล่างนะครับ @mms 365ใครอยากได้ลูกแสนกลนะครับลูกเยโกสมลูกชามะนาวตัวเก่งๆอ่ะมอสมีคลิปอยู่ นะครับ มอสจะมีคลิปอยู่สวัสดีพี่เก่ง SG Farm นะครับ ใครอยากได้ไก่หนุ่มนะครับลูกชามะนาวตัวเก่งๆพร้อมคลิป นะครับทักไปที่ ไปที่มอสนะเนี่ยผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ลูกสมพงษ์ขึ้นฝูงมาวันนี้เห็นมอสลงเตะเก่งนะครับ แล้วก็ตัวที่เอามากพี่เฮงยังเตะยังครับ ตัวที่เอามาจากพี่เฮงเฮงยังไม่เอามาให้เลยเนี่ย ยงยุทธ สุรประเสริฐครับ FC ถามแล้วเนี่ยพี่เฮง เอาไก่มาให้เนี่ยต้องถามมือเลี้ยงเขานะครับที่เข้ามาดูเสื้อแดงอ้วนๆจ้ำม่ำเนี่ย นะครับ ยงยุทธจะเป็นคนปั้นนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนผม เอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตัวเก่งมันขายหมดละมันเอาพลองมาให้ผมตี สวัสดีนะครับ ใครอยากได้ไก่หนุ่มทักไปที่มอสนะ มอสมีสุวรรณทีมนะครับที่ผมปักหมดยุทธ ของโกยได้กี่เที่ยวแล้ววะ เดี๋ยวปั้มจริงทั้งสองเที่ยวผ่านแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้อาจารย์ตุ่นปั้น บินแงะแงะแงะไม่เอานะ สวัสดีพี่น้องนะครับตอนนี้อาจารย์ตุ่นปีอยู่บ่อนบางประหันไก่แก้วนะครับ มีลุ้นมีลุ้น อาจจะได้คู่นะครับวันนี้นะครับถ้าได้คู่วันเสาร์นี้พวกเรา จะไปอยู่กันที่ไก่แก้วบางประหันนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับก็มาแจ้งสมาชิกเท่านี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า 7 โมงเจอกัน นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์สดผ่าน Facebook โอเคเดี๋ยว